ครับ ก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อธรรมเรื่องตัวโพชฌงค์ 7นะครับ แต่ขอย้อนกลับไปก่อนในสมัย พุทธกาลเป็นถือว่าเป็นพุทธตำนานแล้วกันว่า ครั้งพระพุทธเจ้าประสูติเมื่อครั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะครับ ที่สวนลุมพินีวัน ได้เสด็จดำเนิน7 ก้าว โดยมีดอกบัวผุด รองรับเท้าตามความเชื่อนะครับ ในการเดิน7 ก้าวนี้มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์สำคัญ อันหนึ่งที่แสดงให้ถึงหมายถึงตัวโพชฌงค์7ประการ แล้วก็ขออิงไปตาม พระสูตรหนึ่งครับ ที่พูดถึงตัวโพชฌงค์7ด้วย คือ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ เท่าที่มีมาแล้วในอดีต ทรงละนิวรณ์ห้าที่ทำให้จิตเศร้าหมอง ทำปัญญาให้อ่อนกำลังได้ แล้วมีพระหฤทัยตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์7ตามเป็นจริงจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ที่จะมีในอนาคต ก็จักทรงทำอย่างนั้นแม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ก็ทรงละนิวรณ์ห้ามีพระหฤทัยตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์7ตามเป็นจริง จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเหมือนใจความในความสำคัญของตัวโพชฌงค์7เป็นองค์ธรรมที่เป็น ให้อาหารเป็นอาหารให้กับตัววิชาและวิมุตติครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวโพชฌงค์7ก็คือมีอยู่7ประการ อันแรกก็คือตัวสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็ตัวอุเบกขาสัมโพชฌงค์ คือตัวโพชฌงค์7เนี่ยมันจะได้รับอาหารมา จากตัวสติปัฏฐาน4ทีหนึ่งนะครับ และตัวเริ่มต้นของตัวโพชฌงค์7ก็จะเป็นตัวสติ ซึ่งมาจากสติปัฏฐาน4ไอตัวสติเนี่ยมันคือตัวที่คอยเก็บข้อมูลตามความเป็นจริงมันเหมือนเป็นนายเป็นยามที่คอยเฝ้าประตูมีประตูเข้าออกประตูเดียวคอยเฝ้าตามเห็นสิ่งที่เข้ามาและสิ่งที่ออกไปตามความเป็นจริง โดยอิงอาศัย วิเวกวิราคะแล้วก็ตัวนิโรธวิเวกก็คือ เหมือนกายวิเวกจิตวิเวกแล้วก็ตัวหลวงพ่อเรียกว่ากิเลสวิเวกกันพอมันวิเวกปุ๊บมันเหมือนง่ายมันง่ายต่อการเก็บข้อมูลเหมือนที่ทุกท่านมาอยู่ที่พิจิตรเนี่ยมันก็ง่ายต่อการมันวิเวกมันง่ายต่อการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ตัววิราคะคือความคลายกำหนัดและตัวนิโรธหรือที่หลวงพ่อพูดว่าตัวนิโรธสัญญาซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนิโรธสัญญาอีกทีทีหลังที่มาใช้ควบคู่กับตัวโพชฌงค์7 พอตัวสติมันเก็บข้อมูลแล้วใช่ไหมครับมันก็จะส่งไปให้ตัวธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ในการ เฟ้นเลือกเอาธรรมะเข้ามาวิจัย ที่ตัวสติมันเก็บข้อมูลได้ สติมันก็เก็บได้ทางตัวสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม เก็บได้ทางไหนก็เอาตัวนั้นมาไปดูวิจัย ซึ่งในตัวธรรมวิจยะเนี่ยมันเป็น สัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระ นะครับ คือมันจะใช้ตัวปัญญาในการสอบสวนสืบค้นเฟ้นธรรมตามที่สติเก็บข้อมูลมา พอมัน เก็บข้อมูลแล้วมาวิจัยมากๆเข้าปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นตัววิริยะมา วิริยะสัมโพชฌงค์ คือตัววิริยะเนี้ยมันก็คือตัวสัมมาประธานสี่ก็คือความเพียรสี่ประการ ที่ประกอบไปด้วย เพียรระวังหรือเพียรปิดกั้นอกุศลธรรมที่ยัง ไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น เพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้ เกิดมีขึ้นและก็สี่ก็คือเพียรรักษาอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่นและให้เจริญยิ่งขึ้นไป มันก็คือตัววิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยแหละครับ ต่อไปพอมันมีวิริยะเสร็จปุ๊บมันก็จะไป พอมันขยันปิดกั้นโลภโกรธหลงมันก็เกิดปิติคือความเชื่อมชื่นผ่องแผ้วในใจมาพอมัน เกิดปิติเสร็จปุ๊บมันก็ จะไปหาตัวปัสสัทธิคือ ไอ้กายใจมันจะไม่แส่สายมันสงบระงับ พอมัน สงบระงับแล้วปุ๊บมันก็จะไปตัวที่สมาธิ สัมโพชฌงค์คือตัวจิต ใจมันตั้งมั่นไม่วอกแวกไม่แส่สาย ไม่ฟุ้งซ่านออกไป พอมัน จิตพอใจมันตั้งมั่นเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ขึ้นมา คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่คือมีใจสงบลงนิ่งเป็นกลาง ให้ปัญญามันมองเห็นชัดตามความที่เป็นจริงไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง มันคือเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นี่ก็จะเป็นตัว7อย่างของโพชฌงค์7นะครับ แต่แล้วก็ตัวในพระสูตรมันจะมีพูดได้ว่าตัวโพชฌงค์7เนี่ยมันจะไปช่วยแก้ตัวนิวรณ์5ได้ด้วย อย่างเช่นตัวธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์แล้วก็ตัวปิติสัมโพชฌงค์ตัวเนี้ย มันจะคอยไปแก้ตัวแก้จิตหดหู่คือถีนมิทะในนิวรณ์5คือการป่วยทางจิตนะครับ พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนแบบต้องการให้กองไฟเล็กนั้นมันลุกโพลงขึ้นมาเห็นคนที่ เป็นโรคซึมเศร้า หดหู่ให้ไปอยู่ที่มืดมีฝนตกเปิดเพลงเศร้ามันก็ยิ่งหดหู่เข้าไปใหญ่แต่การที่มีตัวธรรมวิจยะวิริยะพวกนี้ความเพียรพวกนี้มันก็จะคอยเหมือนแบบ ให้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไปเล่นกีฬาไปพบปะกัลยาณมิตรมีความกระตือรือร้นมากขึ้นเนี่ยมันก็คอยแก้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ พูดถึงพระสูตรที่พระพุทธเจ้าพูดถึงตัวแก้จิตหดหู่ให้ฟังนะครับคือ สมัยใดจิตหดหู่สมัยนั้น เป็นการสำหรับเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตที่หดหู่นั้นปลุกให้ฟื้นขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนว่าบุรุษต้องการจะโหมไฟกองเล็กให้ลุกโพลง เขาใส่หญ้าแห้งโคไม้แห้งไม้แห้งลงไป เป่าลมเข้าและไม่โรยฝุ่นลงในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถโหมไฟกองเล็กให้ลุกโพลงขึ้นได้ นะครับอันนี้คือตามพระสูตรของ พระพุทธเจ้าแล้วก็ ตัวปัสสัทธิสมาธิและตัวอุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี้ย จะเป็นตัวที่คอยแก้ตัวจิตฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะกุกุจจะครับ คือหลวงพ่อก็อธิบายว่ามันคือเหมือนตัวที่มันฟุ้งซ่านในอดีต นะครับสิ่งที่ทำในอดีตว่าจะส่งผลต่อมาถึงปัจจุบัน ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือนการต้องการดับกองไฟใหญ่ นะครับโดยพระสูตรจะพูดว่า สมัยใด จิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นเป็นการสำหรับเจริญสติ เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าจิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้โดยง่ายด้วยธรรมเหล่านั้นเปรียบเหมือนว่าบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาใส่หญ้าสดโคไมสด ไม้สดลงไปสาดน้ำเข้าไปและโรยฝุ่นลงไปในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถดับไฟกองใหญ่ลงได้ อันนี้ก็เป็น พระสูตรที่คอยแก้คือ ส่วนตัวสติสัมโพชฌงค์คือมันจะประกอบอยู่ในทั้งสองหมวดอยู่แล้ว คอยตัวแก้จิตหดหู่ด้วยคอยแก้ตัวจิตฟุ้งซ่านด้วย นะครับ และก็คือโพชฌงค์ 7เนี้ย บางทีก็สามารถเอาไปปฏิบัติพร้อมกับข้อธรรมอื่นๆได้ อย่างที่หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างไปคือตัวนิโรธสัญญาก็คือจำว่ามันดับไปได้ทุกอย่าง อย่างเช่นตัวหมวดสติปัฏฐานสี่คือจำได้ว่า กายนั้นก็ดับไปได้การเดินเท้ากระทบพื้นมันก็ดับไปเสียงมันก็ดับไปสุขทุกข์มันก็ดับไป นะจิตมีโลคะราคะโทสะโมหะมันก็ดับไปหรือ เห็นนิวรณ์ห้ามันก็ดับไปเหมือนกัน หรือจะไปเทียบกับตัวพวกตัว อนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับเข้าไปประกบคู่กับตัวโพชฌงค์ 7อีกทีหนึ่ง แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ จะมีพระสูตรหนึ่งที่เกี่ยวกับ โพชฌงค์ 7ด้วยเกี่ยวกับความสำคัญของกัลยาณมิตร คือเห็นทุกท่านได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ได้พบกัลยาณมิตรได้พบทีมงานได้พบกลุ่มพี่แต่งที่คอยสอนก็เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นะครับ ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะอุทัย ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อน เป็นบุพนิมิตฉันใด ความมีกัลยาณมิตรก็เป็นตัวนำ เป็นบุพนิมิตเพื่อการเกิดขึ้นแห่งโพชฌงค์ 7แก่ภิกษุฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตร พึงหวังสิ่งนี้ได้ คือจักเจริญ จักทำให้มากซึ่งโพชฌงค์ 7ครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ